สวัสดี ยามเช้าอรุณสวัสดิ์ค่ะ สิใส่เขาแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้คลิป บ่ได้คลิปเพราะสามคลิป โอ้ แค่นี้ล่ะ อุ่น ข้าว หมกก่อน ได้หมกหนู ซื้อไว้ตอน แลงเมื่อวานใส่บาตร ใส่เขา ตอนนี้ก็ เคลียร์เกือบ เหลืออีกนิดเดียวนะคะสำหรับการ ที่สิไป วงใหญ่นะคะพี่น้อง อืมถ้าว่าทั้งใจทั้งคนทั้งใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเหลือแต่ ไปคุยกับบอสให้เป็นทางการเท่านั้นเองนะคะพี่น้อง กันบ่ได้รอชมผลงานนะคะ ฤดูกาลหน้า จังใดก็ซอย เป็นกำลังใจนะคะซอยอุปถัมภ์ค้ำชูเด้ออันดับแรกต้องชุดใหม่ ชุดใหม่ของใส่ใหม่นะคะ จำเริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องใส่เขาต่อเลยค่ะ ใส่กล่องเดียว รอกำลังใจจากพี่น้องนะคะ จะเป็น เต็นท์ เป็นของใช้อะแม่นเบิดทุกอย่างเลยค่ะต้องต้องซื้อใหม่เป็น เป็นพัดลม เป็น โอ้แต่ว่าพัดลมเอาอันนั้นก็ได้เนาะ เอาของเก่าที่บ้านไปเพื่อความ ประหยัดรายจ่าย รอ เป็นสาดเป็นอิหยังจั่งซี้ต้องซื้อใหม่เบิดนะคะเพราะว่าตอนที่เมื่อที่ ตอนที่ลงมาตอนนั้นก็ อ่า ตอนนั้นให้ป๊อบสุชาดา เพิ่นเอาของใช้ส่วนนี้ไปนะคะ เพิ่นแบบว่าเพิ่น อยากได้เต็นท์นั่งแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ทุกอย่างเลยตอนนั้นบัดนี้ การไปครั้งนี้ต้องซื้อใหม่ ซื้อใหม่ทุกอย่าง เป็นการลงทุนใหม่จะมีใคร เมตตากรุณาปราณีหรือเปล่านะคะ ต่อด้วยต้ม โจ๊ก ต้มโจ๊กไว้ให้คุณยาย ไม่จับอีกแล้วนะ จับไปเบิดอะ ต้มโจ๊กกับ หม้อหนึ่งถ้วย กิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนเช้า ทำให้เขาแตกสักหน่อย ต้มไว้สักพักหนึ่ง เราก็จะ ใส่หมู ปรุงรสด้วยเกลือ รสดีหน่อยหนึ่ง ก็พอนะคะ ใส่หมูแล้วก็ ใส่ ไข่ตอนที่ ตอนที่ ใส่เราคือปิดแก๊สนะคะ ใส่ไข่อยากให้เพิ่นกินไข่ซุมื้อ ไม่อยากให้ขาดโปรตีน เพราะว่า ผู้เฒ่านะคะส่วนมากแล้วเราบ่ค่อยกิน บ่ค่อยกินข้าว ฉะนั้นแล้วเพิ่นสิกินโจ๊กได้ยามมื้อเช้านี่ต้องหา สารอาหารให้เต็มที่นะคะเอา คลิปนี้ลำลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้มื้อนี้คือยังบอกคอยลงคอยลงเลย ติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะผู้ใดแวะเข้ามาใหม่ก็กดติดตามได้ค่ะเด้อรุ่งนภา Official ไปแล้วค่ะ เฮ็ดเวียกต่อ